ชัดเจน
ไว้
ใช่ปะ
แสดง
ใช่คนนั้นปะ
ใช่คนเดิมเปล่าดูเหมือนคล้ายนะ
ใช่ป่ะพี่
ใช่ใช่
คนเดิมเป๊ะเลยเนี่ย
เขาต้องการอะไรวะนะ เขาอยากได้อะไรวะ ไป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  เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา ระวังเด้อ
ห้างนี้มันยังจะเฮี้ยนอยู่อ่ะพี่
ไม่รู้ยังใช้งานได้อยู่
ครับ นี้ผมก็ได้อยู่ที่ห้าง
มีคนมามีคนมา ใครวะนะ ฮะ แต่งตัวทหารนะ ไม่รู้ แต่งตัวเหมือนทหารมอบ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  มอบ มีคนมามีคนมา ใครวะนะ มันแต่งตัวแปลกๆเนาะ
มาทำอะไรในป่าลึกคนเดียวนะ
ไม่รู้ แต่ดูลักษณะเหมือนเป็นเด็กเนาะ แล้วก็ใส่ชุดทหารนะทุกคน เมื่อกี้เนี่ยผม เจอ
ลองพักกันตก
เขามาเขาอยู่ฝั่งนู้นอะ ล่ะ อยู่ตรงนั้นแล้วก็เดินมานะ
ว่าได้ยินเสียงแปลก
ไม่ มามามา เดี๋ยว นะต้นไม้ขยับ มอบมอบมอบ มอบ มอบ โทรศัพท์ดับ ไปโน่นแล้ว ไปโน่นแล้ว มอบมอบมอบ ไปไหนแล้ว อย่าเสียงดังนะ อย่าเสียงดัง เขาเป็นใครวะ ไปทางไหน ดูทางนู้น
เขาไปไหนวะเมื่อกี้ยังเห็นเดินอยู่เลย
ไม่รู้ ทุกคนครับไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ ตอนแรกเนี่ยเห็น นะ
มาแล้วพี่มาแล้ว
ใคร
กลิ่นซอกนั้นอะ เหมือนมาเป็นลางๆอะ
เหมือนมาลางๆโอ้ยตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะ
แบบเงาๆอะพี่ พระอาทิตย์ก็ได้ตกดินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว เขาเป็นใครไม่รู้นะครับทุกคน ตอนแรกเนี่ยผมเห็น ก็นั่งเล่นอยู่บนห้างนะเห็นมีคนเดินมานะครับจากตรงนั้นนะ ป๊บ
ตอนแรกุก็ไม่แปลกใจนะพี่แต่พอเดินไปเดินมาหลายๆรอบนี่มันก็
ใช่ มาคนมา แล้ว เสียงดังด้วย ไม่รู้ใช่เสียงดังอยู่เงียบๆ โอ้เขาเจอเราแล้วกวักมือ ถามเขาดูมาทำอะไรต้องการอะไร
พี่ครับพี่มาทำอะไรครับ พี่ครับ พี่ชาย
เขากวักมือเรียกให้เราลงไป
พี่มาแล้ว พี่มาทำอะไรครับ
ใส่ชุดทหารนะทุกคน กางเกงเนี่ยดูเหมือนกางเกงนักเรียน
ใจเย็นๆครับพี่ พี่มาละ ผมเป็นภาษาพื้นที่นะเดี๋ยวผมจะ
ลองสื่อสารเขาดู
เอ้ยเย่ ชิหนูลูกไก่หรอนุคุชอบโรบี้เนี่ย สวัสดีกันคุชอบปะ ไม่รู้นะครับทุกคน
เขาว่าอะไร
เพราะว่าเรามาทำอะไรกันที่นี่
เฮ้ยเขามองตาขวางเลย บอกว่าเรามานั่งห้างเฉยๆเราไม่ได้มาทำไม่ดี
เว้ยให้ชิโนลูกเวลอเป็นเมมาได้น้ำมีบ่ แล้วเนี่ยเนี่ยมามาละ
那มาเลย
เออเว้ยให้ชิโนกว่าลูกเวชาพูเกาพูมั้
สี่บา
เขาว่า
เออยีดาโล
ไม่ได้พี่คือพื้นที่นี้
พื้นที่ของเขา
พื้นที่ของเขาพี่
เขาไม่ให้เรามาที่นี่เขาบอกว่าเป็นที่เขา
ไม่มา ใช่ครับ
ที่นี่ไม่มีเจ้าของบอกเขาไปใครมาก็ได้
ตัดตัวเนี่ย มันอยู่อาจารย์ของตัวบ้า แก
เค้กละ
เคกลาเนี่ย
มันเป็นป่าครับที่นี่ใครจะมาก็ได้ครับ
อากาจ่าดูบ้า
เอ็ดมาบอก
โอ้ยเขาอยากโดนไหม
อยากโดนไหม
อยากโดนตีไหม
ไม่เอาครับบอกเขา
แม่บ้าเจ้าใจเย็นๆแม่บ้าแม่บ้าแม่บ้าเขาบอกอยากโดนไหม
กี่บอ
เขาว่าไง
เขาบอกกลับ
กลับลงไป
เขาสั่งให้เรากลับอ่ะพี่
บอกเขาว่าเดี๋ยวเราจะกลับพรุ่งนี้เช้า
เออปกติ
ตอนนี้มันมืดจะเย็นแล้ว
แค่หัวลูกหัวละมั้งพี่ก็ตั้งกับใครละมั้ง
กี่กูใครอีกกี่
เขาว่าอะไร
กลับตอนนี้เลยรีบกลับเลย
เขารีบให้กลับตอนนี้เลย
ใช่พี่ถ้าไม่รีบกลับก็คือเราโดนแน่ๆ
กูบอกเขาไปว่าเราไม่มีไฟฉาย
เออเว้ยดามีดูบ่มั้ง
เดินกลับไม่ถูกบอกเขา
เว้ยเออกี่เดบ้าบ่มั้ง ดามีดูเนาะ
กี่บอ
ว่าไงให้กลับ
กลับไปเขากลับไปพี่กลับไปแบบดังๆเลย
กี่
ใจเย็นพี่ใจเย็นครับ
เราไม่ได้มาทำไม่ดี
บัดเดมันนั่นน้มีบา
那个给我
เออเดี๋ยวผมกลับก็ได้เดี๋ยวพี่กลับก่อนได้ไหมเมื่อกี้ที่ยืนแกนึกกี่ชุดที่ก่อน
สี่บอกี่
เขาไม่เอาเขาไม่เอาพี่เขาจะให้เราลงอย่างเดียวเลย
ว่าไง เรา ให้เขาไปที่อื่นใช่ไหมเดี๋ยวเราจะลง
เออเนี่ยหาชูเกที่ก็เมื่อกี่รถหรอ พี่ไปที่อื่นกันได้ไหม เดี๋ยวผมจะกลับแล้ว
สี่บอ
เดี๋ยวไม่นี่อยู่บนโลบุกยี่แหละ นี่จุดนอกกี้เนาะ บอกว่า เราจะลงกล้าได้ไงเพราะว่าเขาถือมีดเขาจะทำร้ายเราตลอดเวลา ใช่เนาะพี่นะ
เราลงไม่ได้ เขาให้เรากลับตอนนี้เลย
เดี๋ยว เขาขึ้นมาไม่ได้เหมือนกันนะ ขึ้นมาไม่ได้
สี่บอ กี่
นุคูจอกโลบี้ เริ่มมืดตลอดเวลาแล้วนะตอนนี้
เอาไงดีอะ เอาไงดี
ให้เขากลับไปก่อนเลย ยังไงเราก็ไม่ลงอยู่แล้ว
ไม่ลงอยู่แล้วนะครับทุกคนคือ ไม่กล้าลงนะครับ
กี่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 ไปพี่กลับก่อนเลยพี่เดี๋ยวผมกลับตามทีหลัง
你把有火的了，有火，有火有飞的拍了。
เขาจะอยู่ตรงนี้เลยพี่เขาจะแบบ
เขาจะฆ่า
เขาจะรอฆ่าเราอะ
เฮ้ย
รออยู่ใต้ห้างนี่แหละ
เฮ้ย เอางั้นเลยเหรอ
ใช่พี่
เขาจะฆ่าเราเลย
ประมาณนั้นพี่
น่ากลัวจังเลยอะ
ไม่รู้ว่าเขามีปืนหรือเปล่านะพี่
ไม่รู้ดิ มีพวกหรือเปล่าไม่รู้อย่าเสียงดัง
เนสกุโนสโกโอ้ยก็อันมันก็มาซีเบื่อ คือผมบอกไปว่า
ให้ บอกไปว่า
พี่มีเพื่อนหรือเปล่า
อืม
พี่จะตามเพื่อนมาฆ่าผมหรือเปล่าเนี่ย
อืม
กี่บอก
กี่
ไล่ให้เรากลับอย่างเดียวเลย
ไล่กลับอย่างเดียวเลยพี่
บอกเขาเราจะลงห้างเราจะกลับให้เขาไปที่อื่น
เออมันจะไปกับกี่ละเออเน่นกี่ชูกี่ชูป่ะ
ที่บอก
เดี๋ยวผมจะลงแล้วพี่ก็ไปที่อื่นกันนะ
ที่บอก
ไม่เอาพี่
มาดูสิเนอะ
อืม
เดินดูสิบุญอยู่ กิโลสิบ้าน่ะ เคยได้
อย่าพี่เลยท่อ
เขาว่าไง
จะให้ขึ้นมาใช้ขึ้นมานี่อ่าไหม
ไม่ต้องขึ้นมาบอกเขา
ให้ทอกี่วะจอยให้ทอกี่วะ
แค่กิโลบอก
ว่าไง
ลงมา
ลงมา
ให้ลงไปอย่างเดียวเลยเบ๊ ไงดีวะ
บอกเขาถ้าเราลงไปห้ามทำอะไรเรานะ
ดบมีเลยลอยแม่ปะตานังมีกี่วะ สิกะ
ได้ไหมบอก
สิกะ
ให้เขา
แค่กิโลก็
ลงให้ลงมาเถอะ
ลงมาเออ
ลงมาเถอะ เราไม่ลงก็พี่ยังไงก็ไม่ลงนะ
ไม่ลงไว้ใจไม่ได้
ใช่พี่
เอาไงดีอะ บอกถ้าเราลงไป
แค่กิโล
อย่าทำอะไรเรานะขอร้อง
แบบมีกิโลเนี่ยแม่ชาบไผ่กี่วะแม่ไม่ได้น้องมีกี่วะ
เออ
ว่าวิสาจัว
ได้ไหมบอกเขาได้
เออ
ดีกว่า
ที่เยอะ
โอ้ได้
แล้วทำไมต้องคุยด้วย
ดอมเนี่ยดูแค่บ้ามาเลย น้ำบ้าดูบ้ามาละ ทำไมพี่ต้องดูด้วยอะ แล้วลองทงรองเท้าไปไหน แล้วก็บุกเข้าไผ่มา
โอ้บ้า
โอ้ยนู้ นี่อยู่ล่ะ
ถามเขาบ้านเขาอยู่ไหน
เดี๋ยวผมถามนี่อยู่ล่ะ ฮะ นี่อยู่ล่ะ
กี่บอ
ว่าไง
เก
ครับให้กลับอย่างเดียวเลย
ให้เรากลับอย่างเดียวเลย
เฮ้ย คือเคยได้
กี่บอ
เมื่อกี้สิแล้วนึกต่อมันเยอะ
กี่บอ
อืม
กี่บอ
เขาดูแล้ว
ไม่รู้แจ๊ค เรา
ระวังตกด้วยระวังตกด้วย
ต้อง กลับพรุ่งนี้อย่างเดียวเลย
กลับมา อยากจะกลับแล้วเนี่ย
กี่บอ ไอ้นี่เลยท่อ
ดอนกิโลชุดแซ่
ให้กิโลบ่
บอกเขาว่าอย่าทำร้ายร่างกายเรานะ ถ้าเรามาอีกเนี่ยเราจะเอาของมาให้อยากได้อะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามาให้บอกเขา
โอเคพี่
บอกเขา
อาจารย์เป็นมีกิโลนะมาบ้านมีกี่ว่าไม่ได้ไปให้ละขี้นะมั้งไปให้จนในไหนตาออกมา
เออ
สิก็
สิโย
เขาอยากได้อะไรไหม
เนี่ยเรามือตั้งมีเมีย
ไอ้เราบอกกันเนี่ย
อยากกินเนื้อคน
ฮะ
อยากกินเนื้อคน
เราจะหาที่ไหนอะป้า
เดี๋ยวมันก็ขึ้นในชุดแล่
แล้วซื้อขี้เกลือเลย
บอกเขาปล่อยเราไป
ปรับไปสิก่อนจอปรับผมได้ไหม ปรับไปสิก่อน ฮะ
สี่บาท
เดี๋ยวปรับไปสิก่อน
ผู้คนแม่หรอ
เดี๋ยว เขาบอกว่าเขาจะรอตรงนี้เลยพี่เขาไม่ไปไหนแล้ว
เขาจะไม่ปล่อยเราไปใช่ไหม
เขาจะเอาเราให้ได้อะ
ไม่กล้าลงไปกลัวจะมีพวกอยู่นะ
ก็นั้นเลยพี่ประเด็น
กี่โลวะ
ดอนน้อยเนี่ยมากิโลบุบะ
ไอ้
เฮ้ยใครจะขึ้นหน่อยพี่
ฮะ มึงก็ให้เราก่อน
แม่ทอยบุกล้อเนี่ย คือถ้าขึ้นมาแล้วก็ต้องป้องกันตัวไว้ก่อนนะพี่แจ๊ค
ถามเขาทำไมเราถึงมาที่นี่ไม่ได้ถามเขา
เดี๋ยวว่ามันไล่ไปให้ช่วยสิบ่ะ
ตาโล
ตาหล่ออยู่เลย
เขาจะห่วงพื้นที่ตรงนี้ทำไมถามเขา
นึกก็คือมันมือแล่ตาพี่จะเป็นตาหล่อบ่ะ ตาเคกลางอยู่อากเจ้าบ่ะ
เอาไงต่อ
เก๋เก๋ก็เก๋เก๋ ถอดโอ้ย ถอดหมวกเขาอ่ะพี่แจ๊ค เก๋เก๋ด้วยเก๋ด้วยเก๋
ให้กิโลบ่
โลบะเฮ้ย โลนี่โลบะจ้ะ เก๋เก๋ด้วยเก๋เก๋ กลับไปได้แล้ว เราเว้ยว่าปกติไปทิ้งเรา ผมจะกลับบ้านแล้ว
กี่บ่
ดอกปกกีแล้ว ปกกีนะแกปกกีนะบับลามนะบ้ากีชุกะ พี่ก็
เยอะ
เออกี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 ยุกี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  กี ให้ละกี่วะ
กี่บ่
ไปเออกีกีกียากียากียากีกีกี กีด้วย ให้ละกี่วะ
เขาว่าไง
เขาบอกว่าเดี๋ยวเจอแน่พี่เขาไม่ปล่อยเราไว้แน่หรอก
ไม่ปล่อยเราไว้แน่
ไม่ปล่อยพี่ยังไงก็ไม่ปล่อยเขาบอก ยังไงก็ไม่ปล่อย
เขากลับยัง
เขาน่าจะกลับแล้วแหละพี่
รีบลงรีบลงรีบลงลงไปลงไป รีบลง รีบลง ไป ลงไปลงไป โอ้ย ไปทางไปไป รีบไปรีบไปรีบเดินรีบรีบเดิน เฮ้ย ไปไปเดี๋ยวเขามารีบเดินรีบเดิน เฮ้ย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  ได้นะได้นะได้นะ
ไปดูเขานี่เหรอ
เดี๋ยวเรา ไปย่องดูเขาไหม
เขาอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ไป เดี๋ยวเราแต่ว่าห้างตรงนี้เนี่ยเขาต้องห่วงอะไรสักอย่างอะ
ใช่พี่
เราแอบไปย่องดูเขาไหมว่า เขามาทำอะไรทำไมถึงเหมือนห่วงพื้นที่ตรงนี้
เออใช่พี่
ไปไปไปค่อยๆอย่าเสียงดังนะ
เหมือนมีคนเลย เหมือนมีคนเลย
ที่ไหน อย่าเสียงดัง นั่งก่อนนั่งก่อน ไว้
ใช่ปะ
แสดง
ใช่คนนั้นปะ
ใช่คนเดิมเปล่าดูเหมือนคล้ายนะ
ใช่ป่ะพี่
ใช่ใช่
คนเดิมเป๊ะเลยเนี่ย
เขาต้องการอะไรวะนะ เขาอยากได้อะไรวะ
ผมก็ไม่รู้
ฮะ
ผมก็ไม่รู้ดิ เขาไม่รู้ผมวิ่ง
ไม่รู้ แสดงว่าเขาต้องมีอะไรบางอย่างบนห้างนี้นะ
ใช่พี่
อย่าเสียงดังนะอย่าคุยเสียงดังนะ จะได้ ค่อยๆย่องไป ย่องไป ดูดิเขาทำอะไร เราจะแอบดูเขานะ
เฮ้ยไปดิ
อะไรนะ ถามเขาดูทำอะไร
มึงไม่ได้จ้อ อะไรครับ มึงไม่ได้จ้อ
เขาดุใส่เราด้วยนะเมื่อกี้
อะไรวะ
ไม่รู้
เขาจะพูดอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้ มันมีอะไรข้างบนห้างเขาทำอะไรบนห้าง ไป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  เฮ้ย เฮ้ย